สวัสดีค่ะ วันนี้เรา วันนี้บริษัท OA SUKI เลี้ยงพนักงานนะคะ เลี้ยงพนักงานอีเลี้ยงพนักงานสุกี้นะคะ เรามาดูว่าเราทานอะไรกันดีเอ่ย อุ้ยตายแล้วคุณคุณเป็นนี่แกะราคา วันนี้มีอะไรให้ทานบ้างคะเนี่ย สวัสดีค่ะ โอ้โห มีอาหารน่าทาน
คนเราว่ามาดามมาได้ไข่
แม่หยังแม่ใหญ่ทองสุก แม่หยังแม่ใหญ่ทองสุก
คิดว่าผู้ใดมา
วันนี้เราจะกินอะไรดีคะวันนี้เราจะทานอะไรคะ วันนี้ walk in ค่ะ walk in โอ้โห โอ้โห ยั่วๆเลยจ้า ยั่วเลยจ้า
ไม่ได้กินอะไร
ไม่ได้กินหรอกจ้า ไม่ได้กินหรอกจ้า เอาเลยค่ะ เห็นทุกคนอิ่มก็มีความสุขค่ะ ทานเลยค่ะ เห็นทุกคนกินก็มีความสุขแล้วค่ะ วันนี้เรากินน้ำสองจักรพรรดินะคะ หม่าล่ากับต้มยำผสมกันเขาเรียกสองจักรพรรดินะคะ อันนี้เรากำลังรอน้ำเดือดอยู่นะคะ ค่อยๆกิน ดูเพื่อนๆเรากำลังทานอาหารกันนะคะ ร้านใหญ่โตมโหฬาร ใครอยากทานก็เชิญมานะคะ เรากำลังรอน้ำเดือดนะคะ โอ้คุณหมิวได้กินแล้วเหรอ ทำไมน้ำซุปอีฉันยังไม่เดือดเลย
เอาเรื่องของคุณสิคะ เจ๊ถ่ายสวยด้วยค่ะไม่สวยค่ะกินค่ะกินแล้วกลับบ้าน
ไม่ได้ถ่ายสวยนะคะ ถ่ายคลิปค่ะ เข้าใจใหม่นะคะ ถ่ายคลิปค่ะ ไม่ได้ถ่ายสวย